ต้นบานชื่นหวาน ราสเบอร์รี่หวานมากเลยอร่อยมากเลย แล้วก็นี่ผักกาดที่หวานแล้วก็คุมไว้ มีผักสวีท ออกดอกแล้วมันแก่ไงเพื่อน เพราะว่าอากาศมันอุ่นครอบไว้เพราะว่าตั๊กแตนเยอะ น้อยปลูก น้องจอยก็ให้ผักปังมาดูสวยมากเลยเพื่อนผักปัง เนาะผักปัง ผักกาดขมขมมากเลยเพื่อนเนี่ย เหมือนกับมัสตาร์ดไม่ใช่ขมมากเหมือนมัสตาร์ดแล้วเราก็ปลูกผักกาดแก้วตรงนี้ด้วยหวาน หวานผักกาดแก้วว่าจะแยกปลูก แล้วก็ รู้สึกว่าต้นบาสุ แต่ไม่ใช่เหมือนในนางรักหรือเปล่าที่นั่นน่ะ ที่ไม่ค่อยโตนะเพื่อนแต่หวานนะเห็นไหมขึ้นแล้วเห็นไหม ต้นนางรัก แล้วนี่ก็จะเป็นพวก ผักกาดที่หวานช่วงนี้เราก็จะคุมนะ อันนี้เม็ดกะเพราหวานเม็ดกะเพรา ไม่รู้จะขึ้นให้หรือเปล่าเพื่อน ช่องนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นบีรูท นี่ก็จะเป็นผักกาดแก้วเขาก็ขึ้นมานะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นราดิช เยอะแยะเลยเพื่อน ช่วงนี้ อันนี้ turnip จะเป็นใหญ่กว่าหน่อยนิดหนึ่งใหญ่กว่า radish นิดหนึ่ง เหมือนหัวไชโป๊บ้านเรานะแต่เล็กกว่าหัวไชโป๊นะเป็นกลมๆลูกกลมๆเพื่อน มาขึ้นดีมากเลยซองเนี่ยอันนี้ซื้อซองปีนี้ น้องจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์บ้างเลยแตกแล้วดูสิรดน้ำหน้าทางจะรดน้ำไหมเนี่ย ดูสิ สวยไหมเพื่อน สวยมากเลยนะ แล้วนี่ก็จะนี่เป็นหอมหัวใหญ่เพื่อนเขาให้มาเขาไม่มีที่ปลูกเขาให้ เราก็ปลูกตัวนี้แล้วนี่บอลเล็ตนี่พึ่งชอบอันนี้ หักไป อันนี้จะเป็นบานชื่นบานชื่นงามมากเลยเพื่อนดูสิบานชื่น จะเริ่มออกดอกให้น้อยแล้วนะดอกบานชื่นนะ อันนี้น้อยคุมไว้มันเพราะว่ามันมีตั๊กแตนอ่ะเพื่อนตั๊กแตนตัวเล็กๆมากิน เดี๋ยวให้เขาต้นเขาใหญ่กว่านิดหนึ่งเดี๋ยวน้อยก็จะ ออก แล้วก็ดอกดาวกระจายตรงนี้เลยแถวนี้นี่โคออฟซิตตรงนี้ เป็นดอกไม้ นี่ก็จะเป็นดาวกระจายโคออฟซิตบานชื่น โคออฟซิตจะสวยมากเลยนะเพื่อน แล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ถั่ว นี่ก็จะแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ถั่วเริ่มบอกว่า อันนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่ นี่ก็จะเป็น radish นี่ไม่ต้องการพื้นที่เยอะหรอกเพื่อนมีที่ว่างก็เสียบเสียบเข้าไปเลยหว่านเข้าไปเลยเห็นไหม ออกสีแดงๆละแต่ก็โดนกินนะมีสัตว์นี่ก็เป็น black red currant black currant ปลูกปะ ดอกบานชื่นสวยมากเลยเพื่อน แข็งแรงด้วย เด็กน้อย ตีนั้นให้สูงๆเพราะว่า มันต่ำเกินนะเพื่อน แล้วก็จะมีขึ้นช่ายตรงนี้มุมนี้ด้วยขึ้นช่ายมาปลูก ตรงนี้จะเป็นบีรูทน้อยบาน ก็ขึ้นนะ บีรูท แล้วจะมี คำมั่นสัญญา ดอกคำมั่นสัญญา นี่ก็เป็น aster ดอกอะไรดอกเขาเรียกชื่อคัตเตอร์นะเห็นเมืองไทยเขาปลูกกัน น้อยก็จะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น radish ที่หว่านตรงมุมนี้เห็นไหมหว่านมีที่ตรง ก็ เห็นไหม เยอะเลยเพื่อนเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวน้อยพาเป็นดิ้งอันนี้เป็นช่วง autumn แต่ บางอันเขาก็ขึ้นมานะเพื่อนเนาะ มันต้องกลับบ้าน ตื่นมาแต่เช้าเลยมารดน้ำ อันนี้ autumn ปลูกพันธุ์ autumn เดี๋ยวน้อยพาไปดู มุมนี้ มุมนี้บ่อเล็กๆมุมนั้นก็เป็นพวก purple broccoli แล้วก็ดอกไม้มุมดอกไม้ มุมดอกไม้เพื่อน ผักกาดเก็บเอาเมล็ดนะเพื่อนเป็นพันพันเขาจะออกเป็นพันในนั้นเลยอันนี้ butterhead ก็จะออกมาเป็น butterhead เลย ตามที่เขาบอกนะถ้าเป็นผักกาดแก้วเขาจะออกมาเป็น พันธุ์ของผักกาดแก้วไปเลย นี่ไงเห็นไหมเพื่อน อันนี้จะเป็น purple broccoli น้อยก็เสียบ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 เข้าไป จริงๆแล้วเราปลูกแค่ประมาณไม่กี่ต้นก็ได้กินแล้วประมาณ 5-6 ต้นเนี่ยแต่นี่น้อยน่าจะเป็นประมาณ 10-20 เลย 30-40 ไปเลยเยอะแยะเลย ก็จะมีมุมนี้ก็จะเป็นทั้งสตรอเบอรี่พามาดูต้น sweet pea ที่น้อยปลูกกันไหมขึ้นสวยมากเลยเนาะเพื่อนหอม sweet pea นี่กินไม่ได้นะต้นนี้ แต่เอาไว้ชมไปปักแจกันนะ นี่ก็ต้น ฟักทองโคแจะพวกนั้นนะเพื่อนเห็นไหมขึ้น น้อยปลูก สี่ต้นสี่ต้น เนี่ยดอกไม้ เดี๋ยวน้อยพาไปดู แตง น้อยปลูกแตง แตงนี้จะปลูกยากหน่อยเพื่อนเอาใจยากหน่อยต้องคุมให้ดินเขาอุ่นๆ โอเคเพื่อน มี จะเริ่มมีดอกหรือไม่มีดอกก็ไม่รู้แต่ เดี๋ยวเราจะให้เขาขึ้นไปตรงนี้เพื่อน แต่เขาเอาใจยากนะเพื่อน คุมละ คุมด้วยหญ้านะ ดูสิไหมอันนี้สวยมากเว้ยดูสิมีลูกแล้วมีลูกแล้วมีลูกแล้วนะมีลูกแล้วเดี๋ยวได้กินแล้วล่ะ ฟักทองสีเหลืองโคแจะสีเหลือง ส่วนอันนี้มีแต่ตัวผู้ดอกตัวผู้ก็ผสมกันไป นี่ไงผักปังผักปังไม่น่าชอบ น้องโจเขาให้มา รู้สึกเขาไม่ค่อยชอบอากาศ หนาวนะเพื่อนเขาชอบอากาศร้อนเดี๋ยวนะเอาเรามาคุมหรือเปล่าเนี่ย จะได้ขึ้นดีๆเต็มเลยนะเพื่อน ถั่วเรามีเยอะเราก็เสียบเสียบเข้าไปเลยนะเพื่อนเห็นไหม เราจะได้กินเยอะๆมันเหมือนกับ ต้นหญ้าเพื่อน เราก็อู้ black ดูสิออกลูกแล้วก็อู้หล่น black currant กลิ่นจะเหมือนฉุนๆนะเพื่อนกลิ่นอะ กลิ่น black currant นี่ บางคนน้อยกลิ่นแรงมากเลยเพื่อน กลิ่นแรงกว่าเดี๋ยวนะกลิ่นแรงกว่าไปซื้อในร้านนะเพื่อน รสเปรี้ยว กลิ่นฉุน เดี๋ยวน้อยแรกปลูกนี่ถั่วสีม่วงแล้วถั่วบางคุมเข้าไปขึ้นเข้าไป แล้วเพื่อนเขาก็ให้น้อยอันนั้นนะ ให้หอมนะเพื่อน ให้มาแล้วก็จะลงตรงนี้แหละแล้วก็จะมี radish แสดงว่าไม่ค่อยมีปุ๋ยเพื่อน radish ไม่ขึ้น radish นี่ต้องการปุ๋ยเยอะมากเลยนะเพื่อน radish นะ ไม่เป็นไรหรอก แล้วนี่ก็เป็นดอกไม้น้อยหวาน ขนหญ้าไปด้วยดอกดาวกระจาย แล้วก็เป็น ดอกสวีทพีตรงนั้น ปลูก ดอกป๊อปปี้ ป๊อปปี้นี่ขึ้นไปทั่วนะดอกทานตะวัน ต้นทานตะวันยังไง sweet pea นะปลูก น้อยเลย ขึ้นเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่า ดินนี้จะเป็นดินเหนียวแล้วเขาจะอัดแน่นแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยรากเขาจะได้แบบขยายอย่างง่ายๆเนาะเพราะว่าเราพรวนดิน น้อยไอ้นี้มันขึ้นมาเองนะเพื่อนนี่ดอกไม้เนี่ยมันขึ้นมาเองมันขึ้นมาเอง อันนี้จะเป็นโรสแมรี่ที่น้อยปลูก สวย นี่จะเป็นหน้าหนาวจะเป็น blackcurrant 3 ปีแล้วนะตัดกิ่งเพื่อนตัดแล้วก็ไปชำ ขึ้นง่ายมากเลยเพื่อน ดอกไม้ปลูกแครอทดอกไม้ขึ้นเต็มเลย อันนี้ สูงมากเลยดูสิเห็นไหมขึ้นอันนี้ กลิ่นฉุนมากเลยเพื่อนเนี่ย ต้นองุ่นอยู่ตรงนี้แหละนี่ไงน้องจอยให้ต้นองุ่นมาอยู่มุมนี้นะ จะเป็นตรงนี้อันนั้นผัก Swiss chard ดูสิเมล็ดเยอะแยะเลยเพื่อน แล้วนั่นก็จะเป็น blackcurrant พุ่มนี้ เห็นไหม รสเปรี้ยวเปรี้ยวจัด นี่ไงที่น้อยปลูก เห็นไหมฝังดิน เอาสัก กำหนึ่งแล้วก็โรยแล้วก็เอาดิน อันนี้เป็นต้นถั่วลันเตานะเพื่อน และพอเราจะลงเราขุดหลุมประมาณขนาดนี้แหละ ลึกขนาดนี้แหละ ลึกขนาดนี้แหละขนาดต้นนี้แหละแล้วเราก็ ผ่ากลางเลยนะจับแยกผ่ากลางแล้วก็เรียงเป็นแถวมันก็ วงรีอ่ะเราปล่อยมือเป็นก็เป็น วงกลมเราปล่อยมือปั๊บมันก็เป็นแถวตรงอ่ะนะเห็นไหม นี่เป็นชุดที่สองน้อยปลูก ดอกป๊อปปี้สวยมากเลยนะเพื่อนดอกป๊อปปี้นะเห็นไหม สูงมากดอกผึ้งชอบชอบนะผึ้งอ่ะ หัวเขาสวยมากเลยเอาไปตักแจกันอ่ะสวยมากเลย น้อยก็จะอยู่อย่างนี้แหละเพื่อน น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ